พระมหาบุรุษเราเสวยข้าวมธุปายาส มีกำลังในการข้ามแม่น้ำเนรัญชลาซึ่งเราข้ามมาเมื่อกี้เนี่ยไม่ได้ตื้นเขินแบบนี้นะ วันพระมหาบุรุษข้ามเนี่ยโยมมองดูต้นตาลเนี่ยนะ สามต้นตาลต่อกันคือความลึกของน้ำ จะกี่ชั่วตัวคนอะโยม แล้วพระองค์ ได้มานั่งที่แม่น้ำเนรัญชลาเสวยข้าวมธุปายาสที่แม่น้ำเนรัญชลา แล้วเอาถาดลอยที่แม่น้ำเนรัญชลาถาดก็ลอยลัดตัดกระแสไปฉะนั้นน้ำเมื่อกี้เนี่ยบัตสองกับบัตสามสังเกตไหม ว่าน้ำยังไหลอยู่ ด้านนี้คือทิศใต้ ด้านนี้คือทิศเหนือ ปกติน้ำมันจะเหลือจากไหลจากเหนือมาใต้ แต่แม่น้ำสายนี้ถ้าใครยังดูไม่ชัดขากลับดูอีกนะมันจะไหลจากใต้ไปเหนือให้เห็น เขาจึงว่าเป็นน้ำมหัศจรรย์ของโลก ที่ไหลสวนกระแสโลก เพราะไหลจากทิศใต้ไปที่เหนือ เอาแล้วก็ลอยถาดถาดก็ลอยลัดตัดกระแสไปปุ๊บ พอไปถึงกลางแม่น้ำ ทวนสายน้ำไปแปดสิบศอก จมลงไปถาดนั้นไปซ้อนกับถาดอีกสามใบ ที่กาโกสันทะสัมมาสัมพุทธเจ้าโกนาคมนะสัมมาสัมพุทธเจ้าและกัสสปะสัมมาสัมพุทธเจ้าก็มาลอยที่เดียวกัน โคตมะก็มาลอยและพระศรีอริยเมตไตรก็จะมาลอยที่นี่ แล้วพระองค์ก็เจริญสมาบัติเดินข้ามแม่น้ำเนรัญชลาไป ด้วยกำลังของสมาบัตินะ ไม่ใช่เดินธรรมดา ฉะนั้นเมื่อพระเจ้าโศกมาคฤหัสถ์ตกเป็นของคนอื่น เรียกว่าผุพัง ระลึกนึกถึงว่าโอ้โหกำลังของข้าวมธุปายาส ดูแลธาตุขันธ์พระมหาบุรุษให้เจริญสมาบัติข้ามเนรัญชลาไปได้ด้วย ทั้งทั้งที่น้ำมันลึก พอไปถึงต้นโพ หันหลังให้ต้นโพ หันหน้ามาทางทิศเราทิศตะวันออก สู้กับกองทัพมารจนชนะ ก่อนพระอาทิตย์จะอัสดงคต แล้วเจริญวิปัสสนาจนตรัสรู้ ในปัจฉิมยามของราตรีนั้น ดูแลธาตุขันธ์ดูแลสภาพ ทางจิตของพระมหาบุรุษให้ตรัสรู้เท่านั้นไม่พอ พระมหาบุรุษเนี่ยเมื่อเช้าเราพากล่าวคำถวายใช่ไหมบูชาสัตตมหาสถานที่เสวยวิมุตติสุขเจ็ดสัปดาห์เจ็ดสัปดาห์กี่วันโยม สี่สิบเก้าวัน สี่สิบเก้าวันข้าวมาทุปายาตนี่แหละดูแลธาตุขันธ์ให้พระองค์ ได้เจริญสมาบัติในแต่ละสัปดาห์แต่ละสัปดาห์เนี่ยเจริญสมาบัติได้สองล้านสี่แสนโกดเที่ยว นั่นคือกำลังจึงบอกว่าต้องมาฟังด้วยกัน ยังไม่พูดในบัตรคันที่หนึ่งนะ เป็นพยานในบัตรคันนี้จะมาพูดเรื่องนี้อยู่ที่นี่ให้วัดที่สองวัดที่สามได้ยินด้วยกัน ฉะนั้นหญิงที่ชื่อสุชาดาที่ทาง เอ็น ซี ฮอเดต้องพาเรามามาพบมาเห็นเนี่ยจะได้รู้ว่าสตรีคือผู้อยู่เบื้องหลังแห่งการตรัสรู้ของพระมหาบุรุษ ฉะนั้นท่านที่เกิดเป็นสตรีก็ให้ภาคภูมิใจนะ ให้ภาคภูมิใจฉะนั้นพระเจ้าอโศกพอทราบจึงได้สร้างพระสถูปองค์เนี้ยโยมครอบคฤหาสน์ของบ้านสุชาดาจึงเป็นรูปของเจดีย์ในปีพศสองร้อยยี่สิบแปด อ่า สองสองแปดโยมไม่ใช่ใบหวยนะ <laughs> จากนั้น จะมีกำแพงแก้วล้อมรอบนะโยมจะมีประตูเข้าสี่ทิศกำแพงล้อมรอบนี่พระเจ้าเทวปาละ ราชวงศ์ปาละ ซึ่งเป็นราชวงศ์ชาวพุทธ สร้าง ไว้ในปีพุทธศักราชหนึ่งพันสามร้อยห้าสิบสอง นี่เราก็จะได้เห็นเป็นอย่างนี้จากนี้ให้ทุกท่านหันหน้าไปทางนี้นะ หันหน้าไปอยู่ตรงไหนก็หันหน้าไปทางอยู่ตรงนั้นแหละหันหน้าไปจะพากล่าวคำบูชาเสร็จแล้วจะบันทึกภาพหมู่ เราจะบันทึกนี่ตรงลานสนามหญ้าเนี่ยโยมพระอาตมาก็กำหนดที่มันกว้างพอเมื่อกี้เจ้าหน้าที่จะให้ไปอย่างนั้นไม่ได้ฉันจะถ่ายรูปหมู่ ต้องที่ต้องกว้าง ต้องดีไซน์ไปหมดโยมการทำงาน เป็นจะได้ประหยัดเวลานะตั้งใจมองไปที่ต้น